ฝนตกน้ำไม่ขึ้นจังซี่ใส่เบ็ดเดเหยี่ยวหวกล่องเบิงว่าสิกินดีบ่ ลงท่ง Channel สวัสดีครับ กลับมาพบมาพ้อกันดีคือเก่าหลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วน้ำห้วยพอสิขึ้นดีๆผมได้เบ็ดกับเหยื่อฮวกกบมาลองใส่เบิง เบ็ดก็บ่หลายหลังครับสี่สิบกว่าหลังก็เป็นเบ็ดเก่าจากปีที่แล้วบ่ได้เฮ็ดใหม่เลยครับปีนี้ของเก่าก็ยังพอใส่ดีอยู่เหยื่อฮวกที่นำมาใส่มื้อนี้ก็บ่ได้ไปสอนจากไสครับผมสอนจากร้านเพิ่นขีดนึง ข้อดีของการใส่เหยื่อฮวกเบ็ดเฮาสิบ่ค่อยหล่อนปานใดโอกาสปลาติดเบ็ดค่อนข้างสูงครับคันหลังใดปลาบ่กินบ่เข้าเหยื่อฮวกเฮาก็สิยังคงอยู่คือเก่าครับ ฝนตกลงมาก็บ่พอสิตกแห้งครับพอน้ำขึ้นตึงๆเพิ่นว่าแบบนี้แหละครับปลาเขากินข้างฝั่งดีห้วยที่เฮาใส่ก็มีเทิงห้วยใหญ่แน่ห้วยน้อยแน่ครับห้วยนี้ปลาจอกหลายอีหลีครับพี่น้องแน่นตลอดทั้งปีเลยนะครับก็คาดว่าน่าสิเป็นปลาชุ่มกันดีครับ เบ็ดสี่สิบกว่าหลังผมใส่เวลาใส่บ่โดนครับท่านได้มืดท่านได้ค่ำย้อน จังใดช่วงแลงก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันต่อครับว่าเหยื่อฮวกกบเฮาสิหมานบ่ หลังนี้กินตั้งแต่ยามเว้นเลยครับผมย่างย้อนกลับขึ้นมาแต่ว่าใส่นี่คงสิบ่ได้ไปเฮ็ดเมนูดอกครับคงสิปล่อยมันไป หลังช่วงต้นๆที่ใส่ไปก็กินคือกันครับตัวนี้ตัวพ่องามๆอยู่ครับใส่กำลังปนพอดีปลากินตะเว้นแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีครับเฮาอาจสิหมานก็ได้ กินข้าวแลงแล้วก็ได้เวลาออกมาเลาะเบิ่งเบ็ดครับอย่ามาพอหลังนี้ติดเป็นปลาค่อครับใส่กำลังพ่องามๆหลังต่อมาเห็นเบ็ดมุดตั้งแต่อยู่ไกลหลังนี้ติดปลาดุกครับพี่น้องผมกับปลาดุกค่อนข้างสิมีประสบการณ์หลุดหลายอีหลีดึงเบ็ดขึ้นมาแห้งคักก็บ่ได้ปลาดุกปากมันพลอยมันบางเดี๋ยวมันสิหลุดสิขาดนะครับต้องใส่เวลาค่อยๆยามมั่นใจอีหลีจังดึงขึ้นนะครับปลาดุกตัวนี้ตัวกำลังงามๆพอดีครับผลงานในค่ำคืนนี้เฮายามแค่รอบเดียวครับบ่หวือหวาปานใดได้แค่สองตัวนะครับจังค่อยไปลุ้นไปเบิ่งกันต่อมื้ออื่นเช้า ตื่นเช้าขึ้นมาบรรยากาศดีๆไปลุ้นไปยามเบ็ดนำกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้ปลาพักตบเป็นแปลกๆมุนๆครับนึกว่ามันปลาหลุดไปแล้วเห็นปลาบ่ดิ้นบ่ติงยกเบ็ดขึ้นมาปลาก็ยังเหลืออยู่นะครับแต่ว่าบ่อยู่ในสภาพปกติแล้วเป็นปลาค่อครับใส่กำลังงามเลยเบิ่งจากสภาพรอบตัวแล้วเป็นมุนๆสงสัยอีปูสิกินมันครับ หลังต่อมานี่ก็ติดได้ครับพี่น้องติดอยู่นะครับแต่ว่าแห่งนิ่งอีหลีย่างมาเบิ่งไกลๆปลาจังดิ้นตัวนี้เป็นปลาบูครับพี่น้องปลาบูก็กินเหยื่อฮวกกบคือกันนะครับดิ้นบ่แห้งครับพี่น้องตัวนี้สงสัยมันสิหมดแห้งแล้วเพียครับตัวงามๆครับยามมาเก็บแต้มกันต่อไปอีกหลังนี้ติดปลาดุกครับพี่น้องข้างโคกเกเดเลยนะครับสงสัยหมอสิดิ้นในน้ำจนเมื่อยจนหมดแห้งเลยกระโดดขึ้นเทิงฝั่งพักเซาเมื่อยจักหน่อยหลังนี้ผมใส่ตัวซอยในการยามเด้อครับใส่สวิงสอนเอาย่านมันหลุด ข้าแต่เบิ่งตัวปลาปลาก็เลยบ่อยู่ในเฟรมกล้องลำบากเอียงข้อเบิ่งจักหน่อยเด้อครับเป็นว่าอันปลอดภัยดีครับพี่น้องสำหรับปลาดุกตัวนี้ได้ขึ้นมาก็ตัวงามครับพี่น้องตัวนี้จักตัวใหญ่บ่น้อยผมตัวงามไปหมดเลยนะครับเช้านี้เป็นสัญญาณที่ดีครับปลากินเกือบเลี้ยงหลังเบิ่งดีๆมันคือปลาดุกเลี้ยงแท้ล่ะ หลังต่อมาห้อยติดจนมุนเอเล่หาปลาจนไม่เห็นเลยนะครับแต่ว่าผมคาดว่าจังได้ก็อยู่ครับหลังนี้พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังยังทันได้เห็นตัวปลาอยู่นะครับตอนแรกก็นึกว่าปลาไหลติดครับพี่น้องดึงไปไกลคักปานนี้แต่พอเห็นหนวดแล้วสงสัยสิแม่นปลาดุกครับเห็นตัวแล้วก็บ่แม่นว่าสิเอาง่ายๆครับพี่น้องบาดนี้มันดึงเบ็ดไปพันหญ้าไว้เกี่ยวลงอุ้มแน่นอึ้งตึงเลยครับเห็นตัวปลาแล้วต้องใส่สวิงสอนไว้ก่อนกันมันหลุดโตก็บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องบ่สมเอายากๆเบิ่งจากฮอยดึงที่แรกก็ว่ามันใส่โลพุ่นแล้วครับเอาครับได้ขึ้นมาครับอย่างทุลักทุเลครับตัวนี้บ่ปนก็ปล่อยบ่ปล่อยก็เลี้ยงไว้ต่อครับ หลังต่อมาเห็นอยู่ไกลๆเลยถึกใจคักอีหลีครับพี่น้องดีดเบ็ดดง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 เลยนะครับย่างไม่ไกลแห่งดิ้นแฮงครับพี่น้องหัวเบ็ดนี่ตีมุบมุบเลยครับตัวนี้สงสัยสิเป็นปลาค่อครับพี่น้องดิ้นแบบนี้เบิ่งฮอยดิ้นจนปลามุ่นเอเลมาเบิ่งกันครับว่าโตสิงามปานใดตัวนี้ดิ้นเอาท่าครับพี่น้องดิ้นแฮงซื่อๆดิ้นพอได้โซ่กล้องโตก็พอปนนี่แหละครับโตบ่ใหญ่ปานใดหลังต่อมาก็ติดครับแต่ว่าปลาบ่อยู่ในสภาพปกติแล้ว หนองนี่เป็นห้วยล่างห้วยลงที่ผมใส่ไว้ประมาณ สองสาม หลังยามมาอีกหลังนี่เห็นดิ้นตั้งแต่อยู่ไกลครับพี่น้อง ดิ้นเสียงตามตามมามันสิโตใหญ่คักครับบัดมายกขึ้นก็ใส่ดุนล่าเข้าเดียวกันหมดนะครับพี่น้อง หลังสุดท้ายนี่หลุดครับสงสัยสิโตใหญ่เติบดวงเบ็ดผมจนล่าหมดนะครับนี่ก็คือผลงานรอบเช้านี้ครับพี่น้องได้เกือบสิบโตถือว่าผลงานเงียหกกบเฮาหมานครับพี่น้องเช้านี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ